ทางลัดของคนรวยคือ มีเศรษฐีเป็นพี่เลี้ยง เรื่องนี้สำคัญมากเพราะว่าการทำธุรกิจมันยากกว่าเมื่อ100 ปีที่แล้วเยอะมากเลย มีคู่แข่ง มีการผลิตที่แบบใครๆก็ผลิตจีนก็ผลิตญี่ปุ่นก็ผลิตอเมริกาก็ผลิตเวียดนามก็ผลิตคือใครๆก็ผลิตสินค้าแข่งกับคุณหมดอะดังนั้นคุณจะต้องมีเศรษฐีเป็นพี่เลี้ยง อันแรกคือหนังสือ เช่น ผมอ่านหนังสือริชาร์ดแบรนสันชื่อ Like a Virgin เนี่ยหลายรอบมากๆเลย เพื่อจะหา key สำคัญที่ทำให้ริชาร์ดแบรนสันเนี่ยมี 400 ธุรกิจทั่วโลก ผมฟัง audiobook นะครับสัมมนาคอร์สออนไลน์นะครับก็เรียน mentor กับอาจารย์บัณฑิต อึ้งรังษีเหตุผล เพราะว่าผมอยากเข้าไปดูซิว่าคนที่เป็นเศรษฐีตัวเป็นๆเนี่ยที่ผมสามารถเห็นได้ใกล้ๆตัวเนี่ย เขาอะต่างจากผมไหมพอผมเข้าไปเสร็จปุ๊บอาจารย์บัณฑิตพูดอยู่คำหนึ่งน้องเห็นไหมว่าพี่กับน้องก็เหมือนกัน ดังนั้นเนาะพี่เป็นเศรษฐีได้น้องก็เป็นเศรษฐีได้ ดังนั้นใครก็ตามนะครับ ที่อ่านหนังสือนะครับเรียนรู้นะครับ ผมบอกได้เลยว่าคุณมีพี่เลี้ยงเหอะ อย่างน้อยคุณมีหนังสือสักเล่มหนึ่งที่คุณวางไว้บนหัวเตียงแล้ว คนเขียนเป็นเศรษฐีจริงๆเนี่ยคุณสามารถรวยได้แน่นอนครับ